ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยพร้าวหอม นมสดหนองโพ น้ำจิ้มไก่ตราสุรี แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพล่ากุ้งครับผมแหมเจอกันอีกแล้วครับผมบรรยากาศตอนนี้ข้างหลังผมครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับผมอย่านึกว่าต่างประเทศนะฮะนี่คือไทยแลนด์ครับผมนี่คือประเทศไทยครับและนี่คือเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์สวยมากอากาศดีเวอร์โอ้โหเรียกได้ว่า สุดยอดของความคลาสสิกความโรแมนติกบรรยากาศเห็นแบบโอ้โหลิบไกลมากๆเห็นทะเลหมอกเห็นภูเขาเห็นท้องฟ้าเห็นแสงแดดคุณผู้ชม อิจฉาตัวเองที่ได้มาเหยียบตรงนี้เขาค้องดงามจริงๆวันนี้รายการของเราครับผมจะพาเที่ยวเพชรบูรณ์และเขาค้อครับจะพาไปที่ไหนบ้างคุณผู้ชมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงวันนี้พลากุ้งจัดหนักให้เลยเหมือนมาเองใช้คำนี้เลยลุยไป
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่าร้านชาแห่งนี้นะฮะที่เขาค้อครับชิลมากๆและบรรยากาศดีมากๆและผู้ชายคนนั่งข้างผมนะครับนี่คือเจ้าของร้านครับผมมงเกอร์ทีพอตสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
คุณดิดนะ
ครับผม
คุณดิดนี่ร้านนี้กี่ปีแล้วฮะมงเกอร์
ฝั่งนี้โซนนี้เพิ่งทำมาได้ปีกว่าๆครับแต่ว่าแต่ว่าโซนกาแฟด้านหลังนี่ทำมาประมาณสี่ปีแล้วฮะ
ปีกว่าๆ จะมีสองโซนนะ
ใช่ครับผมจะมี
มีโซนกาแฟกับโซนชา
ใช่ครับสองโซน
ทำไมต้องแยกสองร้านล่ะครับอยู่ใกล้กันนะแท้
เพราะว่าช่วงปีใหม่ช่วง high season นะครับลูกค้าจะค่อนข้างเยอะเลยแล้วเขาจะมาสั่งอัดอัดกันประมาณสามสิบสี่สิบแก้วอะไรเงี้ยเราจะแบ่งลูกค้าไม่ทันฮะก็เลย
อืม อ๋อ ทำไม่ทัน
ใช่ครับก็เลยแยกเลยว่าอ่ะลูกค้าอยากกินชามาโซนนี้อยากกินกาแฟก็ไปโซนกาแฟเลยครับ
อืม ทีเด็ดของร้านนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ที่ผมแนะนำมาเลยคือเป็นชาหมื่นลี้ครับ
ชาหมื่นลี้
ครับผม
ลองเลยมา
ครับ
คุณดิด คุณผู้ชมลมมาแบบนะ โอ้โห แล้วชาแบบ สีสวยมาก อุ้ยกลิ่นหอม
ครับผมออกกลิ่นหวานๆหอมๆครับ
ละมุนลิ้นคุณผู้ชมหมื่นลี้นะมีกี่สูตรคุณที่นี่
ที่นี่ผมมีชาดอกไม้ทั้งหมดหกตัวครับ
หกตัว
ใช่ครับแต่ว่าหมื่นลี้นี่จะนิยมที่สุดเพราะว่าสาวๆเนี่ยชอบทานหมื่นลี้กับชามะลิสองอย่าง
มันมีผลอะไรไหมครับสรรพคุณของชาเนี่ย
อ่าชาหมื่นลี้เนี่ยทำให้แบบเหมือนช่วยระบายเครียดด้วยพวกนี้ด้วยครับ
อืม ลดความเครียดได้กินแล้วสดชื่น
ใช่ครับ ใช่
ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่ต้องมาช่วงไหนฮะคุณดิด
ถ้าใช้ดีที่สุดเลยช่วงเดือนพฤศจิกาครับปลายฝนต้นหนาวจะเห็นหมอกทุกวันฮะอากาศดีครับ
ตรงนี้ใช่ไหมเวิร์กนี้เหรอ
ใช่ครับทั้งหมดนี้เลย
ทะเลหมอกเลยเหรอ
ใช่ครับผม
เบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อเบอร์คนอยากมาคุณดิด
ครับผม ครับ ไร่ GB สตรอเบอรี่เขาค้อนะครับทีพอตกับบงเกอร์ที่คอฟฟี่นะครับศูนย์หกสี่สามศูนย์สี่แปดสองสองสองนะครับ
ขอบคุณนะคุณดิดนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
โอ้สุดยอดคุณผู้ชม
ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับพี่เปเล่
ใบชาทอดกรอบครับ
ใบชาทอดกรอบเริ่มไงพี่จัดเลยใบชาทอดกรอบตั้งกระทะอันนี้อะไรอ่ะ
ครับ ใบชาที่เขาคลุกกับแป้ง
คลุกกับอะไร แป้งเหรอ
แป้งทอดกรอบนี้ครับ
อ๋อนี่คือแป้งแป้งทอดกรอบแต่เราคลุกไว้แล้วเมื่อน้ำมันร้อนวัตถุดิบเราเยอะ
ใช่ครับคลุก พอน้ำมันได้ที่แล้วเราก็ค่อยๆ
น้ำมันได้ที่แล้วลงแล้วครับดูครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โห แม่เสียงมันไพเราะจริงคุณผู้ชม ดูครับ
ค่อยๆหย่อนครับ
โอ้ยกลิ่นมาเลยอะกลิ่นมาเลยอะ เออผมก็เพิ่งรู้ใบชามันทอดได้ด้วยอะ สุดยอดเลยอะ
รอให้มันได้ที่ที่กรอบแล้วเราก็ค่อยๆพลิกครับ
โอ้ยกรอบจริงคุณผู้ชมดูดิ เหลืองอ๋อยอาราม โอ้ยดูดิ โอ้ย นี่ก็รู้แล้วว่าอร่อยอะแน่ๆสุดยอด
พอได้ที่แล้วก็เอาขึ้นครับ
ขึ้นเลยเอาขึ้นแล้วมันต้องมีวิธีการยังไงไหมฮะให้มันสะเด็ดน้ำมันหรือยังไง
สะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับผม
ทิ้งไว้แป๊บนึงนะ แล้วยังไงต่อ
ลวกหมูสับครับ
ลวกหมูสับ
ใช่ครับ
น้ำเดือดนะฮะหมูสับลงไปลวกเลยนะฮะตีแบบนี่เลยเป็นหมูปลาช่องั้นเลยนะ
ครับ
ยอดนะเรียบร้อยอุปกรณ์ดีครับนี่ใส่ปั๊บ หอมแดงครับ ปั๊บ หอมแดงตามด้วย
ตามด้วยพริกครับ
พริกปั๊บ ปั๊บตามด้วย
มะนาว
มะนาวน้ำมะนาวนะฮะชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว
มะนาวสอง
อะไรต่อ
น้ำ น้ำปลา
น้ำปลา
ครับ
น้ำปลาปั๊บอืม
น้ำปลานิดนึง
ปลานิดนึงอะไรอีก
เติมน้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาล พริกเผา
เผา
ดูลืมพริกเผา
แล้วไฮไลท์ของเรา
เออหูลืมได้ยังไงกะทิ ใส่เข้าไป อือคลุกโชว์หน่อยคลุกโชว์กล้องหน่อยคลุกโชว์กล้องหน่อยพริกเผาต้องมีกะทิคุณผู้ชม
ครับ
โอ้โหพอมีพริกเผากะทิไปสีสีมาแล้วอือหือ
โอเค กินคู่กันครับ
กินคู่กันยอดดูหน้าตาคุณผู้ชม ทำเสร็จใหม่ๆน่ากินจริงผมขออนุญาตไปชิมหน่อยนะพี่นะ
เชิญครับ
ขอบคุณพี่เปเล่ครับผม
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้าน
ค่ะ เพราะว่าเป็นของบนเขาแท้ๆไก่แท้ๆบนนี้นะคะกะหล่ำน้ำปลาค่ะค่ะ
ครับ กระหล่ำน้ำปลาปรุงเองหรือเปล่า
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของร้านนะฮะครัว GB เรียบร้อยครับผมพี่เพนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกี่ปีแล้วครัวนี้
อ๋อ ครัวนี้เปิดจริงมาสองปีค่ะ
สองปี
ค่ะ
ทำไมถึงคิดทำร้านอาหารครับพี่เพน
ก็นักท่องเที่ยวมาบนนี้ไม่มีอะไรกินค่ะ หิวข้าวก็เลยเปิดค่ะ
ดูวิวสวยๆแล้วหิวข้าว
ใช่ค่ะ
อยู่นานหิวข้าวเลยเอ้ยเสิร์ฟ
ค่ะ
service ซะหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เมนูนี้ที่เอามาให้พวกผมได้ดูกันมีกี่เมนูครับเนี่ย
แนะนำก็คือปลา passion fruit เขาบนนี้มีเยอะกระทกลก
กระทกลกเหรอฮะ
หรือว่าเสาวรสมีหลายชื่อ
อ๋อเหรอ
ค่ะ ก็เลยเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่บนนี้ค่ะ มาทำเป็นปลาสมุนไพรนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้าน
ค่ะ เพราะว่าเป็นของบนเขาแท้ๆไก่แท้ๆบนนี้นะคะ
ครับ ต้มยำไก่บ้าน
ค่ะ แล้วก็จะมีกะหล่ำน้ำปลาค่ะค่ะ
กระหล่ำน้ำปลาปลูกเองหรือเปล่า
พี่น้องก็ปลูกกันจ้ะเป็น
โอเคแต่ปลูกบนเขาค้อนี่แหละ
ใช่ค่ะ ขึ้นชื่อของบนนี้ค่ะ
คือทุกอันในวัตถุดิบเนี่ยก็คือหาจากเขาค้อเลย
ใช่ค่ะ เราเน้นของทุกอย่างของที่นี่จ้ะ
โอ้โหสุดยอดฮะ
ค่ะ
นะฮะมาลองดีกว่าขอใช้มือนะคุณผู้ชมนะโอ้โหนี่ฮะพี่เปเล่เขา
ค่ะต้องใช้มือถึงจะอร่อยค่ะค่ะ
อ๋อเหรอฮะพี่เปเล่แกทอดมา
ค่ะ
แล้วก็ต้องราดด้วยอะไรนะฮะนี่นะฮะ
ค่ะ เป็นน้ำยำค่ะ
ยำนะ
ค่ะ เต็มที่
ลองดูฮะใบชากับน้ำยำหมูสับพี่เปเล่นี่รสมือกับละมุนละละม่อมมากเลยอ่ะอีกทีนะคุณผู้ชมกลิ่นชาชัดเจนมาก
ค่ะ
แต่ว่ากลิ่นความเป็นแป้งแป้งทอดก็จะกลบไป
ค่ะ
นะฮะซึ่งลงตัวมาก
ค่ะเข้ากัน
นะฮะแล้วน้ำยำน้ำยำของพี่เปเล่เนี่ยเขาแบบว่าไม่ได้เผ็ดเวอร์วัง
ค่ะ
ไม่ได้เผ็ดเวอร์วัง
กลางๆค่ะ
ต่อครับอันนี้
อันนี้เป็นกะหล่ำน้ำปลาค่ะ
กะหล่ำน้ำปลาคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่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 ผมเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมสั่งกะหล่ำน้ำปลานะครับผมผมจะมองหาความไม่ไหม้นิดๆหน่อยๆแบบนี้
ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของกะหล่ำทอดน้ำปลาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความไหม้ของกระทะติดเข้ามา
ค่ะ
signature ต้องมีลองชิมนะฮะอร่อยมากใช่เลยที่ตามหา
ค่ะ
แล้วมีเห็ดอะไรคะเนี่ย
เห็ดนางรมหลวงค่ะ
เห็ดอะไรนะฮะ
นางรมหลวงค่ะ
โอ้โหชื่อเห็ดยังไม่เคยได้ยินเลยนางรมหลวงเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
อือหือคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้เห็นบอกว่าเป็นมาจากหลาย passion fruit เหรอ
ค่ะ passion fruit ค่ะ
ผลไม้หลากหลายนะ
ใช่ค่ะ จะมีอีกตัวนึงเป็นสตรอเบอรี่ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่หน้าสตรอเบอรี่ ก็เลยยังไม่มี
หมายว่ามีสตรอเบอรี่ใส่สตรอเบอรี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชม
ก็จะเป็นปลาสตรอเบอรี่ค่ะค่ะ
โอ้โห ปลามีสตรอเบอรี่ราดเลยฮะ
เพราะว่าเพราะว่าบนนี้เราเป็นสวนสตรอเบอรี่เป็นภูเขาเลยค่ะ
โอ้โห แต่ตอนนี้หน้านี้สตรอเบอรี่ยังไม่มีนะที่เรามาถ่ายเนี่ย
นี่ค่ะกิน passion fruit ไปก่อนค่ะ
ก็เลยมีอะไรนะเสาวรส
ใช่ค่ะ
อะไรอีกนะฮะ
เสาวรสมีขิงมีค่ะมีขิงนะคะมีเสาวรสมีกระเทียมรากผักชี
ขิง เสาวรส กระเทียม ลองดูนะฮะ
ค่ะ
ลองดูนะคุณผู้ชม
ว่าใช้เสาวรสไม่ใช้มะนาวค่ะ
อร่อย
ใช่ไหมคะลุ้นอยู่
อร่อยแล้วก็แปลกด้วย
ค่ะ
เราไม่เคยกินความเปรี้ยวแบบเสาวรสที่มาราดปลาแบบนี้นะฮะผมไม่เคยกินแน่นอนวันนี้ผมพูดเลยมาคุณพี่อันนี้ ไก่บ้านเหรอ
ไก่บ้านค่ะ
ซดน้ำรู้เรื่องคุณผู้ชมต้มยำเนี่ยคล่องๆ ถ้าน้ำไม่ถึงไม่อร่อยก็จบต้มยำไก่บ้านนะฮะ ถึงเครื่อง ความเผ็ดความเปรี้ยวนะฮะมาแบบ มาทะยานเลยแบบแบบกินแล้วแบบคุณผู้ชมเคยใช่ไหมกินแล้วแบบเหงื่อออกจมูกอ่ะ แบบมันแบบขนาดนั้นอ่ะคือกินแล้วแบบ แบบ ซดกันแบบ พี่เพนฮะคนอยากจะมาที่นี่ฮะครัวนี้มากันยังไงอะไรยังไงฮะ
ค่ะ วันนี้ก็ถ้าใครมาไร่ GB ก็เจอเลยค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะเก้าเจ็ดสองศูนย์สี่สามหกนะคะค่ะหรือไม่ก็ติดต่อมาในเพจไร่
ขึ้นเลย
GB ก็ได้
แม่อร่อยแบบนี้นะฮะทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกมอบให้นะครับวันนี้หมดเวลาเรียบร้อยครับผมเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ชิมไปทั่วโลก